เฮ็ดหยัง
อีกภารกิจหนึ่งว่าซั่น
เฮ็ดหยังอ่ะ
เอาเข้าไว้ใกล้แล้ว
เอาว่ามันสิไปเลี้ยงหมู
เออ ก่อนสิไปเฮ็ดงานต้องมีอีกภารกิจหนึ่ง
ไปสั่นเลี้ยงไก่ ไปเบิ่งไก่พี่น้อง นี่ครับผมเป็นอาชีพเลี้ยงไก่ โอ้ย เบิ่งแตกแซวๆ ไก่พี่น้อง พรานใบเลี้ยงไก่ ไก่พื้นบ้านนะครับ ไก่บ้านบ่นี่
ไอ้ประดู่หางดำ
ประดู่หางดำ พื้นบ้าน ตัวที่
เฮ็ดหลายๆ อย่างไปควบคู่กันไปในชีวิตเฮานี่ มา มา มา
นก
เออ นี่แหละ
เป็นอาชีพหนึ่ง เลี้ยงไก่อาชีพหนึ่งครับพี่น้อง
เมื่อย
ครับ อาชีพหาอยู่หากินแบบพอเพียงนะ วิถีชีวิตบ้านๆ ชาวบ้านเฮานะครับเนาะนี่ เออ เลี้ยงไก่พี่น้องเบิ่ง ไก่
โอ้ นอนหมอบไปนั่งเลย
ไก่ ไก่พี่น้อง ไก่ประดู่หางดำนะครับเนาะ
เออ นอนตาย
เดี๋ยวมายังมา เอ้ย โอ้ หลายครับพี่น้อง จักตัวก่อนนี่ เลี้ยงไว้นี่
ซื้อมา 300 ตอนนี้ประมาณเหลือ 250 บ่
โอ้ จับตอนจักโลนี่ ค่อยจับตอนจักโลก็
กิโลกว่าครับ สั่งมา คันใครอยากได้สั่งมาได้ จับกิโล 2 กิโล 3 ตัวหนึ่ง
เลย
ประมาณนี้แหละ
ประมาณใส่โล 3 เนาะพี่น้อง
เออ ใส่นี่อยู่ประมาณครึ่งโล ครึ่งโล
เนื้อมันแซ่บสำหรับไก่พันธุ์นี่
ครึ่งโล
ฮะ พันธุ์นี้ไก่มันเนื้อมันแซ่บเหรอ
เนื้อมัน โอ้ มันเนื้อไก่พื้นบ้านเนาะ เนาะ บ่ได้
โอ้ <laughs> ธุรกิจพันล้าน นี่อีกโดนมาได้สิได้จับนี่
สิ้นเดือนสิ้นเดือนนี้ก็โอเคอยู่
พรานใบ สิ้นเดือนนี้บ่อ๋อลองเบิ่งครับพี่น้อง พาพี่น้อง
ได้แต่ละโลละโล
เปิดเมนูพี่น้องกินเบิ่ง โอ้
ชีวิตของพรานใบมันทุกข์ยาก
ทุกข์แห่งยาก
เบิ่งเอา
ไก่ประดู่หางดำ ไป นี่ครับไก่ของพรานใบแต่คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับพี่น้องเป็นคลิปแนะนำอาชีพเสริมของพรานใบอีกทางหนึ่งนะครับเนาะ นะครับเลี้ยงไก่ประดู่หางดำพี่น้องจับประมาณใส่โล 3นะครับผมใหญ่สุดนะครับผมก็นั่น เป็นไก่พื้นบ้านนะครับผม
ได้ครึ่งโลแล้ว
ตอนนี้ประมาณครึ่งกิโลครับผมประมาณสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้จับได้แล้วนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับผมพี่น้องเอาครับผมสวัสดีคนละหนูกับพรานใบกะ สวัสดีพี่น้องนะครับเด้อลาพี่และน้องครับผม
ครับ